ต่ออีกคลิปครับ นี่ครับหมากมังคุดครับ ลูกโตๆเลยนี่ มังคุด ลูกโตๆแต่บ่ทันได้แก่ครับ หมากหยังเนี่ยหมากมังคุดบ่ เห็นหมากมังคุดบ่เนี่ย แม่นหมากมังคุดเหรอวะเนี่ย อยู่ครับ เนี่ยให้อาหารไก่แน่นอนอีหลี เออ ว่า โอ้อินทผลัมต้นนี้ต้นบางใหญ่ตัวเนี่ย โอ้ยกล้วยนวลมันสิสุกแล้วเนี่ย กล้วยว่าสิสุกแล้วนี่ ใกล้แล้วนี่นุ่ย มันต้องเอาลงบวมแล้วเนี่ยมาข้างบนมันได้สุกแล้วนี่ ข้างบนมันดำแล้ว เออ แม่มันสิเน่า นั่นเอาลงได้แล้วเนี่ยข้างบนมันนั่นหมดแล้ว ต้นไว้อ้วนดีขนาดว่า แต่ว่าข้างเทิงดำเดี๋ยวดิข้างเทิงน่าจะสุกแล้วล่ะ กล้วย แพงแพงแพง
แพงก็ได้บอกว่าซื้อกินเพราะว่าแม่ข่อยเคยซื้อ ข่อยเคยกินนะ ตายแล้วทั้งเงินม้วนนั่นล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วน่าสิพ่อลงบวมแล้วล่ะ แต่ว่ากวนข้างล่างว่าได้เลี้ยงไปไหนจักอาทิตย์หนึ่งเก่งก็เอาลง นี่ครับ สวน
เขาไปแม่นแล้วสองมือเขาบ่ไปเลย เด็กน้อยก็บ่มีไผมาเลย เอาไว้สู
เฮ็ดแต่ได้บ่มีงานเนาะเปิดซื่อๆไหม เปิดซื่อๆบ่มีงาน
ไปออกแล้วเฮ็ดเวียกก็
เหลือที่เดียวเลยเลย
อืม
เอ้ย
ไหนของเจ้า
นี่นี่นี่
เด็กเด็กคุ้มอยู่หันน่ะ
อันไหน
ครกครก
นั่นนั่นนั่น ข้างประตูข้างประตูย่างไปอีกย่างไปอีกนั่นแหละ
เอายัง
นี่บอก
เออนั่นแหละ
อืม
ส้มลาบลาบยังก็ปลาลาบไก่ตอกติ
ไก่ง่วงบ่
ไก่ม้วน
ไก่ง่วงเออนี่ไก่ง่วงที่
เออ
หลายเด้อนักหนัก
อยู่น้ำฝรั่งมันเห็ดกินตัวนี้ไก่ตัวใหญ่ๆ
เออ
เวลาเขาสีมันคิดมากนะครับใครเรื่องนี่ล่ะต้อง
เออ
เออกินไก่ง่วงนี่
ญาติเขาอ่ะ
เฮ้ย
กินบ่เบิดดอกหมู่บ้านนึงกินบ่เบิดเด้อสิบอกให้
มันคิดมากเขาอ่ะ
มันตัวใหญ่ครับกูบาดเว้ย
บ้านเฮานะ
แม่น
บ้านคนเกี่ยวเขานะตีเขา
เนี่ย
เบิดบ้านกินบ่
เกี่ยวเขามีแต่
ลาบไก่ง่วง
เบิดเด้อน่ะ
ไก่ง่วงอยู่เลย
แซ่บเลยเนาะ
เออ
นี่เอาสากมาที่นี่
สุดยอด
สากคือใส่
ลาบไก่ง่วงด้วยเนื้อครับ
พี่
พริกแห้งเขามีปะ
ตัวนี้ตัวนี้เทียบไก่ใต้น้ำครับ
ครับเออ
โอ้เบิ่งตีนมันแน่บุญ
พ่อ
แม่น
ลุกขึ้นเอาเก้าอี้ตรงนั้นเอาเก้าอี้ไม่ได้นั่ง
นี่พี่
ตีนบักใหญ่หนึ่ง
บอลหน่อยสิที่เนี่ย
เอ้ยปันเป็นสิคนสิมาหลายเนาะขาไก่ง่วงตัวบักใหญ่หนึ่ง
บอกว่าเห็นว่าข่อยสมอง
พริกแห้ง
เออเห็นว่าสมองข่อย
อืมมาก
เป็นไง ปันเลี้ยงคนเป็น
เป็นรอย
สิบ <laughs> เป็นร้อย
แขกกูมีเกลือกมาก
เออ
ไก่ง่วงตัวหนึ่งตัวบักอ้วนนี่สิบโลมันนี่ไก่ง่วง
หากินแล้วเอาลูกสมองกันนะ
พูด พูดแล้ว
เออไปไปกิน
สมองข่อยมันบ่ดีแล้วไป
เท่าแล้วเฮ็ด
นอนบ่ใครหลับ
เฒ่าซ้ายผู้เฒ่าไม่ได้เกิดมาว่านี่ไม่หนาเพิ่นแม่จะมาได้เงินเดือนผู้เฒ่าแม่อีสาเนี่ยเนาะ
จั่งใดเนาะ เอ
เอาเจ้าได้เงินหมื่นน้ำผู้สาวเราสิเก้
วาย
เท่าแล้ว สิเหลือเหลือสองปีแล้ว
มัน
โอ้สั่งว่าแต่ได้เงินเดือนผู้เฒ่า
มันธรรมดานี่น่ะ
ได้สองปีแล้ว
ไปเอายี่ไสไปเงินเดือนผู้เฒ่า
คนนี้
เขาโอนมาให้แล้วเนาะ
ก็ถึงเงินเดือนเขาเขาบัญชีให้ตัวเนาะ
เขาบัญชีเด้อสิแจ้งเขาตัวเนาะ
ไปแจ้งที่ไหนเขตบ่
แย่
เขตเนาะ
ปีที่สองนี่สิเข้านี่
เอาไปขึ้นทะเบียนอยู่เขตวะเถอะ
เฮ้ แม่น
เออ
อย่าใส่เลยเงินผู้เฒ่าก่อนนั่นเก็บไว้จะใส่อนาคตข้างหน้า
เออ
มันปนกันหมดแล้ว
เอา
จากหยังมันหยัง ปนกันไปหมดแล้วปีปีที่สอง แต่สิหกสองตัวแล้วมันเนาะ
อืม
สองตัว
เออสองหกเอ็ดว่ะ
หกสองแล้วเนาะเอ้ยหกเอ็ด
หกเอ็ด
หกเอ็ดเต็ม เท่ากับหา สี่ห้าแปดได้บาท
อืม ก็เอกสิเขาอ่าเก้า
หาเก้า
เออ
กับ
โอ้สิเริ่ม
กับอายเฮา
เออ
อ่าเราสิได้เงินเดือนกินนั่นตัวเนี่ย แต่ละคนเนาะ
กับบักเบิ่มทอกันแต่อีก
อืมอืมแมน
เออ
อ่าเก้า
สิไม่เอาลูกสมองมานอนบ่
เกษียณแล้วบาดพากันเกษียณแล้ว
เกษียณง่ายดอก เกษียณเฮ็ดได้เลย
ว่าสิหกสิบห้าเศร้าเลยเฮาว่าสิเศร้าเลย
เฮ็ดไปตัว
ไปเรื่อยๆนะ
เฮ็ดจนเฮ็ดบ่ได้พุ่นล่ะ
ไปเรื่อยๆเนาะ เออ
ก็บอกว่า ใส่หนีมันมาข่อยมาอยู่พี่เถอะ
เป็นหนีอหย่างรุ่นนี้
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆระวัง
หนีรถเนี่ย
สาหนีรถจะก็หมดทุกคนก็มีหมดแหละ
โอ้ย ข่อยเดือนละสี่หมื่นพุ่น คันเดียวน่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ว่าสิถือเนี่ยแต่ว่าได้
บ่ไก่บ่ไก่
แหงสื่อแหงไปก็ไปนะ
เด้
ว่าสิปลดหนี้
กูเบิ่งว่าซั่นอันของมึงส่งมาอั่น
เขาไปเบิ้งสิบห้าเขาถือ
เขาได้สิบห้าแหม่ก็ตาดีแล้วเบิ่งหมือสิบห้า
บักคนไปตีสิบห้าถือเสยเว้ยเขาอะไรสิบห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เขาเบิ่งได้ เขาเบิ่งได้แปดห้าเอ๊ะเอ๊ะมันไม่แปดห้าเก้า
เออ
เก้ากับห้าไม่หยัง
บักคนเบิ้งสิบห้าก่อยตี
ได้หาอะไรเห็นอยู่หา
อืม อืมก่อยตีหกเจ็ดผุน
นี่เลย
ไม่ออกยัง
เจ็ดหกผุน
ไปตีสิบเก้า
มันออกสิบห้า
มันแล้วแต่เบิ่งคนเบิ่งเนาะ
เก้ามันไปออกสองมัน
เนี่ยแต่คนเบิ้ง
อืม
ออกออกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้ากับยังหลัง
กับห้าหนึ่ง
หนึ่งหา หาหนึ่ง
อืมหาหนึ่ง
นั่นแหละเขาถือหาหนึ่งเขาตีผู้เขาตีผู้เขามิโซกกันนะวะ
กูก็ไม่โซ่
เนี่ยหาหนึ่งมันก็ถือว่าถนัด
ก็ถือกันแหละ
เออคือแล้ว
เราคือมาซื้อแต่นั้นน่ะ
เขาไม่เห็นหาเนื้อเขาเนี่ย
เออ
เราเห็นหนึ่งหาเราก็มาซื้อหนึ่งหาหาหนึ่งแต่
เราบ่ได้ซื้อธรรมะกันทั้งที่ไง
<laughs>
มากันแท้เจ้ากรุงนะ
คือว่าบอกผู้ข่อยแต่รักเอาดิเนี่ยถ้ากันรักเบิ่ง
หมอ เบิ่งเผินๆซื่อ
ผมว่าบอกผู้ข่อยเนี่ยไปยี่ลี
เออแต่ตัวนี้เขาล้มกับพวกเขาวันไหนเนาะมันก็
ได้เอาน้ำเลย
ล้มพอดีนะเด้
ๆบ่
บริการ
แต่มันล้มมันโปร่งขวดเนาะมันหนาว
เขาก็เอาอันที่เขายิงแล้วมา
เขียวเอาน้ำอะไร
ฮะ
แปะว่า
มีน้ำโค้ก
เออ
นั่นแหละ
น้ำเขียวเอาน้ำอะไร
ที่เขายิ่งกินมันเนาะยิ่งออก
นี่แล้วเนาะ
แม่น
เล็ก
มาสิ
นี่เขาจะ
ตายมา
แต้ม
กินเบียร์ได้มั้ยนี่
เหรอ
แต้มแปะเข้าไปพอดีเลย
เอามากินเอาเลือกเอาไส้นี่มั้ยนี่แม่
เอาเอากินเบียร์ที่บ้านนี่
เออเขาจะกินเบียร์ได้มั้ยนี่แม่
เออเอาแก้วมาย้อนนั่น
กินสองคนก็ได้ตัว
นั่นทางหลังนั่น
จะมากินตัวข่อยสิเบียร์
เพิ่นจะกินอยู่หน่อยหนึ่งนั่นนั่นนั่นพา
ก
เดี๋ยิวเดี๋ยว
อุ้มอยู่นั่นเปิด
นกิน กิน
ค่อย
ขึ้น
บำรุง
โอเคครับ